สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุด Facelift ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ชุด Facelift นะคะคือผลิตภัณฑ์ชุดพอกหน้าสูตรต้นตำรับจาก Nu Skin ค่ะที่ช่วยดูแลในส่วนของการลดเลือนริ้วรอยที่ปรากฏช่วยให้ผิวแลดูตึงกระชับอ่อนเยาว์ขึ้นอีกครั้งหลังการใช้งานค่ะด้วยส่วนผสมพิเศษที่จะช่วยในการยกกระชับผิวและยังปลอบประโลมผิวเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะนอกจากนี้ค่ะชุดผลิตภัณฑ์ Facelift นะคะยังปราศจากน้ำหอมและสีค่ะเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะผิวของคุณจะแลดูอ่อนเยาว์ได้อีกครั้งค่ะ ในส่วนของขุมพลังนะคะเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกับอัลบูมินค่ะโครงสร้างโปรตีนที่พบได้ในผิวตามธรรมชาตินะคะซึ่งสกัดจากไข่ขาวค่ะช่วยดูแลในส่วนของการยกกระชับผิวหน้าค่ะและต่อเนื่องกันที่ว่านหางจระเข้นะคะอะลันโทอินและแพนทีนอลค่ะที่ประสานพลังกันทำงานร่วมกันนะคะทั้งในการช่วยลดการระคายเคืองของผิวค่ะและเสริมเกราะป้องกันผิวนะคะช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นตามธรรมชาติเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ และในชุดผลิตภัณฑ์ Facelift นะคะยังประกอบไปด้วย NAPCA Moisture Mist ค่ะผลิตภัณฑ์สเปรย์บำรุงผิวนะคะที่ช่วยดูแลในส่วนของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวและเพิ่มความสดชื่นให้ผิวทันทีที่ใช้งานนั่นเองค่ะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะและนอกจากนี้ยังสามารถพกพาไปใช้งานได้ระหว่างวันช่วยเติมความชุ่มชื้นและปกป้องผิวพรรณจากความแห้งกร้านและมลภาวะที่ต้องพบเจอในแต่ละวันอีกด้วยค่ะ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะหลังจากล้างหน้าและซับหน้าให้แห้งแล้วให้ผสม Facelift Powder กับ Facelift Activator ให้เข้ากันในอัตราส่วน 1:1 ค่ะและใช้แปรงที่แถมมาในเซตนะคะทาจากด้านในออกด้านนอกจากข้างล่างขึ้นข้างบนให้ต่อเนื่องกันเป็นแผ่นฟิล์มเดียวกันทั่วทั้งใบหน้าและลำคอค่ะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีจนแผ่นฟิล์มแห้งสนิทนะคะหลังจากนั้นให้สเปรย์ด้วย NAPCA Moisture Mist ให้ทั่วผิวนะคะแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายมากๆเลยสามารถใช้ชุดผลิตภัณฑ์ Facelift ในการพอกหน้านะคะเพื่อยกกระชับผิวได้สัปดาห์ละ 1-3 ครั้งตามที่ต้องการค่ะเพียงเท่านี้ก็สามารถดูแลในส่วนของการยกกระชับผิวให้แลดูอ่อนเยาว์ได้อีกครั้งแล้วค่ะ